สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Mannylifestyle TV ในช่วงของแชทยังไงให้ได้ใจหนุ่มฝรั่งตอนที่ 12 แล้วนะคะ แล้วก็ขอบอกว่านะคะช่วงแชทยังไงให้ได้ใจหนุ่มฝรั่งวันนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็เราจะมาพบกันนะคะในตอนหน้าเนี่ยนะคะเป็นช่วงของ Discover Love Online นะ สำหรับวันนี้นะคะช่วงของแชทยังไงให้ได้ใจหนุ่มฝรั่งตอนสุดท้ายเนี่ยนะคะโฟก็มีนะคะ หัวข้อดีๆนะคะ ประเด็นดีๆมาฝากสาวๆ เพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยนะคะหลายๆคนเนี่ยส่งข้อความเข้ามาถามนะคะว่าพี่โฟคะทำไมส่งข้อความไปคุยไปแล้วทำไมหนุ่มฝรั่งไม่ตอบมาพี่ทำไมเขาถึงหายไปคุยไปสักพักนึงเขาถึงหายไปนะคะวันนี้โฟจะมาไขข้อข้องใจให้ฟังนะคะว่าเพราะอะไรนะคะเพราะว่านะคะการสนทนามันอยู่ที่ text นะคะอยู่ที่ข้อความที่เราส่งไปนะคะข้อความนะคะมันจะมีสมมติอยู่มันจะมี 2 ข้อความโฟจะย่อแยกออกเป็น 2 ประเภทก็คือประเภท boring text boring text ก็คือเป็น text ที่น่าเบื่อ เป็นข้อความที่น่าเบื่อนะคะ มันไม่น่าสนใจ แล้วก็แบบที่2นะคะเป็นแบบ emotional text emotional text ก็คือนะคะเป็น text ที่นะคะเวลาที่เราส่งข้อความไปแล้วเนี่ยคือหนุ่มฝรั่งแบบ คือรู้สึกแบบอุ้ยสนใจรู้สึกแบบคืออยากจะตอบกลับนะคะ อยากจะแชทกับเรานะคะเรามาดูกันนะคะว่าประเภทของ emotional text เนี่ยเป็นยังไง แท็กประเภทนี้นะคะ ก็อย่างที่โฟบอกไปว่ามันเป็นแท็กที่แบบคือสร้างความน่าสนใจนะคะ ดูแล้วแบบคือมีอารมณ์ที่จะคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน่าจะคุยด้วยนะคะ เป็นประเภทที่แบบว่า เอ้ย เห็นแล้วอ่านแล้วรู้สึกสนุกสนาน รู้สึกขำ รู้สึกอารมณ์ดีเวลาที่เห็นข้อความนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้อความลักษณะแบบนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่าบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันเป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆแค่นั้นค่ะ จริงๆนะคะโฟมีนะคะ โฟมีการ create tag นะคะต่างๆที่แบบคือน่าสนใจสนุกสนานนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถคุยกับหนุ่มฝรั่งได้แบบนะคะ คือคุยแล้วได้ใจฝรั่งอะพูดง่ายๆนะคะโฟยังมีอะไรดีๆอีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่านะคะโฟก็ไม่สามารถที่จะแบบคือ discover ได้ภายใน นะคะวิดีโอแค่ 7 นาที 15 นาทีนะคะ ซึ่งมากกว่านี้ก็คงไม่ได้นะคะ แต่ก็ โฟมีนะคะโปรแกรมนะคะมีโปรแกรมสอนมีคอร์สสอนในเรื่องของการแชทให้ได้แฟนฝรั่งแชท smart คือเป็นคอร์ส smart chat นะคะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ ก็ค่อยเข้าไปในเพจของโฟนะคะ ไปติดตามรายละเอียดได้อ่ะแล้วมาดูการเข้าประเด็นนะคะว่า emotional tag คือยังไงนะคะ สมมุติว่านะคะเราคุยกับหนุ่มฝรั่งแชทมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เวลาที่เราจะทักทายตอนเช้านะคะ อย่างโฟยกตัวอย่างมาแค่การทักทายตอนเช้านะคะ อย่างปกติเนี่ยสาวๆก็อาจจะแบบ Good morning how are you How are you today? แค่นี้นะคะ หรือว่าก็แค่ หรือบางทีแค่ say hello hi นะคะ แค่นั้นนะคะอ่ะเรามาดูว่า emotional tag นะคะ ควรจะเป็นยังไงนะคะ สมมุติว่าในตอนเช้าเราก็อาจจะส่งรูปนะคะ สวยๆนะคะ รูปเป็นรูปวิวสวยๆ หรือว่ารูปแบบกาแฟอาหารเช้านะคะ ส่งไปทักทายเขาแล้วก็ต่อด้วยคำ sweet sweet ว่า Hi honey, Hi honey, tell me what you were dreaming last night. Tell me what you were dreaming last night นะคะ ก็เหมือนประมาณว่า Hi baby อะไรเงี้ยไหนบอกสมาชิกว่าคุณฝันอะไรเมื่อคืนอะไรประมาณนี้แทนที่คำว่า how are you นะคะ มันก็จะรู้สึกว่าแบบอุ้ยนะคะหนุ่มฝรั่งเขาจะเริ่มคิดว่าอุ้ยฉันฝันอะไรนะเอ๊ะฝันอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการพิมพ์ต่อเขาก็จะคิดแล้วก็อยากพิมพ์ต่อนะคะ หรือว่านะคะ sweet coffee for you beautiful morning sweet coffee for you beautiful morning หรือว่าถ้าเป็นในเคสที่เหมือนประมาณว่า คือคบกันเป็นแฟนกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนประมาณว่าเราแท็กสนุก อันนี้เป็นแท็กสนุกสนุกนะ แล้วก็แบบว่า Hey hey sleepyhead, are you up? Hey sleepyhead, are you up? เหมือนประมาณว่า เป็นไงมันเหมือนมันจะแปลเป็นภาษาไทยว่า ไงคนขี้เซาอะไรเงี้ยไงคนขี้เซาตื่นยังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณเวลาเราอยู่กับแฟนอะไรเงี้ยแบบงัวเงียงัวเงียตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยว่าแบบนะอะไรประมาณอารมณ์ว่าแบบงัวเงียอยู่อะไรเงี้ยตื่นยังคะอะไรอย่างเงี้ยตื่นยังคะที่รักอะไรประมาณเนี้ยมันจะแปลประมาณนี้แหละนะคะ หรือนะคะ just want to say have a lovely morning. I just want to say have a lovely morning แล้วก็มีแท็กแบบหรือว่าเป็นสติกเกอร์แบบน่ารักน่ารักส่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะมันอันนี้คือลักษณะคือที่โฟพูดให้ฟังคือมันจะเป็นตัวอย่างที่แบบประมาณว่าเป็นแท็กที่มันมีอารมณ์ร่วมอ่ะคือมันไม่ใช่แค่ว่า hi hello อะไรประมาณนี้ค่ะอ่ะแล้วมาดูเรามาเข้าประเด็นนะคะ boring text บ้างก็คือแท็กอะไรที่มันน่าเบื่อนะคะแท็กอะไรที่แบบดูแล้วอ่านแล้วก็ไม่น่าสนใจผู้หญิง 10 คนส่งมาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แตกต่างในกลุ่มผู้หญิง 10 คนนั้นเพื่อที่ได้ใจฝรั่งหนุ่มฝรั่งคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าส่งข้อความที่เป็น boring tag ไปเด็ดขาดนะคะมาดูกันนะคะว่า boring tag มีอะไรบ้างนะคะคำ boring tag มันก็คือง่ายๆอ่ะเป็นแท็กที่แบบสั้นๆ ที่แบบว่าส่งไป Hi hello how are you hope you have a nice day หรือว่าแบบเหมือนง่ายๆ แบบคือส่งไปสั้นๆ what's up หรือบางคนนะคะเลวร้ายกว่านั้นก็คือส่งแค่สติกเกอร์ไปนะคะ จะบอกให้นะคะว่าสติกเกอร์เป็นอะไรที่แบบ make no sense มาก คือสติกเกอร์มันเป็น emotion คือคุณต้องใช้ร่วม เราต้องรู้จักคือใช้ร่วมกับ text เดี๋ยวโฟจะมาเล่าเรื่องสติกเกอร์ให้ฟังแล้วกันนะคะ ในแบบคลิป Discover Love Online นะคะ มันก็ยังอาจจะยังคงมีเนื้อหานี้อยู่ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะสาวๆ <laughs> ที่บอกเฮ้ยพี่โฟไปแล้วนี่คือก็นะคะ เพราะว่าบางที มันคือเรื่องมันเยอะโฟก็อยากจะพูดไปพูดประเด็นเรื่องอื่นบ้างเพราะว่าในส่วนของการ ประเด็นแชทยังไงให้ได้ใจหนุ่มฝรั่งเนี่ยก็คือทุกคนอาจจะเคยมองภาพออกแล้วแล้วอยากไป discover เรื่องอื่นบ้างนะคะมันมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยในเรื่องของโลกออนไลน์นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะโฟก็นะคะขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันได้ใหม่ในช่วงใหม่ช่วงหน้านะคะเป็นช่วง Discover Love Online by Mannylifestyle TV เรามาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตาม Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกๆความเห็นทุกๆคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ